สวัสดีค่ะ สมาชิกชมรมรวมเพื่อนปั่นนะคะ เดียค่ะ ตัวแทนสตาฟมาเชลรวมเพื่อนอยุธยานะคะ วันนี้เดียพาทุกท่านมาชมวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ตรงนี้มีเจดีย์ที่สูงที่สุดนะคะ รายล้อมไปด้วยกุฏิของแม่ชีนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้มาปฏิบัติธรรมกันในวัดใหญ่นี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มีเต่านะคะบ่อเต่าค่ะ ทางวัดได้ทำที่อยู่ให้เต่านะคะ มีเต่าเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวก็พา นักปั่นมาชมนะคะ ที่วัดใหญ่นี้นะคะร่มเย็นที่สุดเลยค่ะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ปั่นชมกรุงเก่ามรดกโลกครั้งที่ 5 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดเชยชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากรักไว้จำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ ถ้าอยู่หนใด วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลาลา ลาลา อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังคลางคลวนพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลง